งบเขาจำกัดแต่เขาทำออกมาได้โคตรดีเลยนะ
อืม
Ladies and gentlemen, start your engines.
I believe you were expecting me.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังครับ
ครับผมแอดไกนะครับบ่นบ้าภาษาหนังเช่นกันครับ
เช่นเคยวันนี้มากับรีวิวหนังรอบสื่อ
เออ ใช่ครับผม วันนี้
ความรู้สึกแรกกับการที่ได้ชมภาพยนตร์สยองขวัญ
ใช่ครับผมมาดูสยองขวัญตอนนี้อย่างที่ผมคุยไปวันก่อนนะครับเดี๋ยวนี้เรามีให้ดูทุกเดือนแล้วครับ เอาใจคอสยองขวัญเอาใจคอคนขวัญอ่อนแต่ชอบ <laughs> อะไรเงี้ย
อยากดูหนังแอคชั่นก็เพิ่งดูไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วของอาทิตย์นี้
Beekeeper ฮะ
มีว่าอาทิตย์นี้ก็มาหนังสยองขวัญเลยคือในหนึ่งเดือนเนี่ยคุณสามารถมีหนังที่ทุกแนวได้เลย
ถูกต้องใช่
ไม่ใช่เมื่อก่อนปีนี้หนังแอคชั่นต้องซัมเมอร์หนังผีต้องตุลาเนี่ยที่ว่ากันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ในหนึ่งเดือน
อืม ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ในหนึ่งเดือนคุณมีหนังแนวที่คุณอยากดูให้เลือกได้ทั้งเดือน
ใช่ครับ ก็ดีครับมันก็เสิร์ฟเหมือนสตรีมมิ่งไงบางคนรู้ว่าอ๋อสตรีมมิ่งเลือกดูอะไรก็ได้คราวนี้โรงหนังก็ต้องทำแบบนั้นไปด้วยเพราะว่าคนอยากดูเฉพาะแนวเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่า
วันนี้ก็มาดูหนังที่จะเข้าฉายในวันที่ 18 กับภาพยนตร์ที่นำเข้ามาโดยค่าย3คนฟิล์มนะฮะก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณค่ายที่เชิญมาดูหนังรอบสื่อด้วยแล้วกันนะฮะกับภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Called the Elevator Game.
ลิฟต์ซ่อนผีตรงตัวเลยเกี่ยวกับลิฟต์
อืมเกี่ยวกับลิฟต์อ่า
ซึ่งก่อนที่จะมาดูนะในความรู้สึกส่วนตัวนะลิฟต์อ่ะมันเป็นอะไรที่
อืม มันก็ดูน่ากลัวนะมันก็ดูน่ากลัวนะ
มีอะไรให้เล่น มันมีอะไรให้เล่นเยอะอยู่แล้วทุกครั้งที่เปิดเราก็ลุ้นว่าใครจะโผล่มา
อืม อืม
ทุกครั้งที่ปิดจะมีใครมาแทรกไหม
อืมไม่ถ้าเกิดเดินลิฟต์ในห้างไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าใครเคยไปโรงพยาบาลแล้วเข้าลิฟต์อ่ะคุณจะรู้
อะไรอย่างเงี้ย
ทุกโรงพยาบาล
คือแค่ลิฟต์ก็รู้แล้วมันมีอะไรให้เล่นมากแล้วก็จริงๆหนังเรื่องนี้ก็เลยเป็นเอามาผูกกับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเล่นเกมของวัยรุ่นซึ่งเป็นรู้สึกว่าหนังเอามาจากเรื่องฮิตที่เป็นเรื่องเล่าในโลกโซเชียลของทางอเมริกาเขาด้วยว่ามีตึกตึกนึงเนี่ยคนไปเล่นเกมแล้วคนหายไปจริงๆแล้วก็ยังหากันไม่เจอก็เลยกลายเป็นเรื่องเล่าในโซเชียลจนคนเอามาทำเป็นหนังผู้กำกับก็เลยเอามาผูกกับเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆ
อืม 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 นะฮะ อืม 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 อ่า
ก็ให้กลายเป็นว่าเด็กวัยรุ่นไป เล่นเกมที่ว่านี้
อืม
ซึ่งเปิดเรื่องมาต้นเรื่องเกมที่ว่าเข้าท่าเหมือนกันนะ
อืมเขาท่าดี
กด 2 4 6อะไรเงี้ยเล่นสนุกนะ
เดี๋ยวมันเริ่มจากสี่สองหกสองสิบ
สอง เออ
ห้า
เออแล้วปิดที่ห้า
แล้วก็ ปิดที่ห้าแต่มันจะไม่ไปชั้นหลังจากที่ชั้นห้ามันจะไม่ไปต้องที่เหลือก็คือเลิกไปชั้นหนึ่งไงมันจะไม่ไปชั้นหนึ่ง
อืม
ก็มันในตัวอย่างมีอยู่อ่า
ใช่ใช่เราดูได้นั่นก็คือการเล่นเกมแล้วก็ไปผูกกับ เรื่องราวที่มีการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริงในตึกแห่งนี้ด้วยซึ่งเนี่ยเรื่องของผีมันก็จะมีประมาณเนี้ยผีที่มีแรงแค้น
อืม อืม
มีคนกลุ่มหนึ่งที่ดันไปยุ่งกับ ที่ที่ผีอยู่ <laughs> มันก็เลยต้องเกิดผลเรื่องมันก็เลยผูกเรื่องให้
อ่าอะไรประมาณนี้
มีเรื่องให้ตื่นเต้นให้สยองขวัญให้คนที่ชอบเสพอารมณ์แบบกดดันกดดันเนี่ย
อ่า
มาทำให้ดูกันซึ่ง เอาก่อนเลยความรู้สึก
ความรู้สึกถามว่าภาพโดยรวมก่อนนะภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะสำหรับผมเนี่ยก็คือเป็นหนังผีที่ดูได้ระดับหนึ่งเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วต้องบอกนิดนึงนะบังเอิญอ่ะถ้าเกิดมุกของผีอ่ะไอฉากที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของผีเนี่ยดันยังชอบ โรงเรียนผีหรืออะไรสักอย่างของ เมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนก่อน
อ๋อหนังจีนที่เป็นหนังจีนไต้หวันใช่ไหม
หนังจีนหนังจีนไต้หวันอันนั้นผมชอบลิฟต์เรื่องนั้นกว่าในฉากที่ผีเข้าผีออกนะ
อ่า อ๋อ อืม
แต่ถ้าเกิดภาพโดยรวมอันเนี้ยก็คือเนื้อเรื่องไม่สเปะสปะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าดีแล้ว
มันเอามาผูกว่าลิฟต์เนี่ยไปเปิดโลกอีกโลกหนึ่ง
อืม โลกอีกมิติหนึ่ง
โลกที่ผีอยู่
อ่าใช่
กับโลกที่คนอยู่และไอ้เกมนี่แหละมันไปทำให้ไอ้ผีที่อยู่ในอีกโลกหนึ่งเข้ามาในเกมนี้ได้แต่คนที่มาเล่นเกมเนี่ยก็มันมีเหตุที่อยากจะเล่นเพราะไปตามคนที่มาติดในลิฟต์นี้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเขาผูกเรื่องได้ใช้ได้
อืม ใช่ อืม อืม อ่า อืม จะผูกเรื่องใช้ได้ผูกเรื่องใช้ได้แล้วก็ภาพโดยรวมอย่างที่ผมบอกว่าตัวละครที่มีก็หนังประเภทนี้
อือ
มันก็จะมีตัวละครไม่มาก
อือ
ตัวละครทุกตัวก็จะมีบุคลิกที่ก็ดูเราก็พอจะเดาได้ใครจะไปก่อนจะไปหลังอะไรเงี้ยแต่ก็มันทำนองนี้มันต้องโอเคอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งดูแล้วเข้าใจอย่างหนึ่งได้ว่ามีความรู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยงบเขาจำกัดแต่เขาทำออกมาได้โคตรดีเลยนะใช้คำนี้นะ
อืม อืมใช่ใช่
เวลาเราดูหนังเนี่ยเราจะวิจารณ์เขานะเราต้องดูสเกลของเขาด้วย
ใช่ใช่
สเกลเขารู้เลยว่าเนี่ยเขาทำได้เต็มเต็มสเกลที่เขาได้เลย
จริงๆเหมือนล้อตัวเองนิดนึงไงตอนที่บอกว่า YouTube
ตอนเปิดเรื่องอ่ะโอ้โหโดนเลยจะทำคอนเทนต์แต่ละครั้งนั่งดูนั่งประชุมกันจะทำคอนเทนต์อะไรกันดีคนไหนทำหน้าที่อะไร
เออ เออใช่ ใช่ใช่ อืม
ทำคอนเทนต์ยังไงให้ คนดู
อืมแล้วนั่นก็บอกว่าทำในลิฟต์อะประหยัดงบดี <laughs> อืมอืม
สงสัยน่าทำบ้างฮะ ก็คือเอามาล้อกับเรื่องราวของคนทำยูทูบเบอร์ด้วย
ใช่
ซึ่งดูแล้วก็มันเป็นอาชีพรุ่นใหม่ของเด็กวัยรุ่นซึ่งแม้แต่ฉากนี้มันก็จิ๊ดๆเล็กๆเหมือนกันนะเด็กวัยรุ่นตอนเรียนอ่ะทำด้วยความสนุก
อืม
แต่พอมาทำเป็นอาชีพมันไม่สนุกแล้ว
มันไม่สนุกมันต้องมีการประชุมมันต้องจริงจังมันต้องเฮ้ยถ้าคุณไม่ทำอันนี้ถ้าคุณไม่มีสปอนเซอร์มันจะกลายเป็นว่าอะไรคือคุณจะต้องไปหาทำอย่างอื่นละ
เออนะใช่ใช่มันไม่
คุณจะไม่ได้ทำสิ่งที่คุณต้องการทำละ
ได้ทำเพื่อความสนุกเหมือนตอนเรียนแล้ว
อืมอะไรประมาณนี้
มันทำเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วพอทำเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วมันไม่สนุกละ
อืม อืมนั่นแหละครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มีประเด็นนะเนี่ยพอพูดขึ้นมามันก็มีประเด็นเอาง่ายๆว่าพอหนังเล่าเรื่องแต่นี่แหละไอ้เป็นประเด็นเนี่ยมันเลยกลายเป็นความรู้สึกว่านั่งคุยกันหลายๆเพจ
อืม อืม
มันปูนานไปนิดนึง
อืม
มันปูนานไปนิดนึง
ก็มีช่วงปูแต่ถามว่าก็ ถ้าพูดถึงนะอย่างที่บอกไงไม่ว่าการปูการพูดถึงการอะไรเงี้ยแต่ว่า คือด้วยตัวหนังก็ไม่ได้ยาวมากหนังเองก็ไม่ได้ยาวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการปูเนื้อเรื่องก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่
อืมอืม
save ต้นทุนไปด้วย
อ่าใช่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 เซฟ
อะไรประมาณนั้น ถือว่าภาพโดยรวมผมว่ายังโอเคส่วนตัวนะส่วนตัว
เหมือนผู้กำกับเอาอยู่เลย
อืมพูดกับเอาอยู่
ว่าจะเล่าอะไรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้นะนี่คงจะไม่เล่าเป็นเนื้อเรื่องมากนะเอาว่าแต่เรื่องว่าชอบอะไรเป็นจุดๆไปเลยแล้วกัน
อืม อ่า อืมอืม
ตัวละครมีตัวละครที่เป็น the แบกหนังอย่างเงี้ยต้องมีตัวละคร
อืม
the แบกอยู่คนหนึ่งแล้วผมชอบมาก
เออ ก็ ก็แบกเอาอยู่
ตัวละครแมตตี้นี่มันไปดูแล้วกันว่าแมตตี้นี่เป็นตัวละคร
อืม
the แบกของเรื่องนี้ขนาดไหน
อืม
แล้วก็เรื่องเล่าที่เกี่ยวกับการตายของผี
อืม
เพราะผีเนี่ยทุกเรื่องจะมีเรื่องเล่า
มันต้องตายอยู่แล้ว <laughs> อ่าใช่
ทุกเรื่องทุกเรื่องเลยจะมีเรื่องเล่าว่าผีตัวเนี้ย ตายเพราะอะไร
ตายยังไงอ่า
ตายยังไงแล้วทำไมถึงต้องแค้น
เรื่องเล่าอันนี้โอเค อืม
เรื่องเล่าของที่มาของผีเรื่องนี้ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นยังไงลองไปดูแล้วกันแต่ผมซื้อผมว่าเรื่องเล่ามันฟังแล้วชวนขนลุกดีเหมือนกันชวนทั้งขนลุกทั้งสงสารแล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมผีตัวนี้ถึงได้แค้นขนาดนั้น
อืม อืม ใช่
แต่มันพอด้วยนะด้วยงบจำกัดด้วยทุนสร้างผีมันอาจจะดูง้องแง้งบางคนถ้าไปมองในเรื่องทุนสร้างนะ
อ่า อืม อืม
ผีไม่แง้งไม่หน่อยหรือเปล่าผมดันไปนึกถึง Got Talent อยู่ซีซั่นหนึ่งอ่ะที่มันมีมาโชว์บิดตัว
อืม คนเต้นบิดตัวอ๋อเออ
ว่าบิดตัวอ่ะ เหมือนเลยอารมณ์นั้นเลยซึ่ง
อืม
ก็ถามว่ามันเป็นการ save งบอย่างหนึ่งนะ
อ่าใช่
ซึ่งออกมาแล้วมันดูดีนะออกมาในหนังมันดูดีนะ
ก็โอเคดูได้ อืมถือว่าโอเค
ลองดูในหนังแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆมีนิดๆหน่อยๆ
อืม
ด้วยสเกลของหนังซึ่งออกมา jump scare ถ้าพูดถึงสยองคนชอบถาม
อ่า
jump scare เยอะไหม
เออ
ผมถามบอกเลย jump scare ใช้ได้ทุกอัน
อืมใช้ได้มันทำงานอยู่ถือว่าทำงาน
มันไม่ใช่ jump scare ที่ใช้เสียงดังตกเสียงดังให้หนวกหู
อืมอืม
มันเป็น jump scare ที่โอ้ยไม่เอาอะ
<laughs> ก็โอเคอยู่
เล่าแต่เล่าได้ไหมไม่ได้
<laughs> นะหนังนี้
แต่ถือว่า เนี่ยถ้าถือว่าองค์รวมภาพได้ไหม
อืมอืม
jump scare ได้ไหมได้
ได้
ดาราหน้าใหม่หมดเลยไม่มีดาราดังเลยแต่แต่ละคนก็น่ารักน่าชัง
อืม อืม
คนที่กวนโอ้ยตามสไตล์ที่ว่าหนังสยองขวัญต้องมีก็มี
อืมก็มี
แล้วก็ต้องตาย
อืม สาวผมบลอนด์คนสวยก็ต้องมี
ต้องมีแล้วก็น่ารัก
<laughs> อ่าอะไรอย่างนั้น
โอเคก็ถือว่าเป็นหนังเรื่องนึงถ้าใครอยากจะมาดู
อ่ะ อืมอ่า
ใครที่เสพความสยองผมว่าไม่น่าจะผิดหวังนะ
อืม อืม
ถ้า
อ่ะอ๋อเราพูดต่อเพราะว่าจะมีอยู่นิดนึงที่บอกยังติดอยู่เมื่อกี้ที่คุยกันในโรงไงมันก็มีแหละมันก็มีส่วนที่อันนี้คือส่วนที่ชอบจะถามว่าหมดหรือยังส่วนที่ชอบส่วนที่โอเค
อะไร อ๋อ
เออ
ส่วนที่ชอบเนี่ยที่ส่วนที่ชอบนี่คือความรู้สึกแรกว่ามันก็โอเคสำหรับหนังถ้าใครชอบเสพติดก็คงจะเข้าใจด้วยซ้ำว่าบางเรื่องอ่ะอาจจะห่วยกว่านี้
อืม เออ
ยังสนุกกันเลยแต่ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้ห่วยขนาดนั้น
อืม อืมขนาดนั้น
และอันนี้เรื่องที่ติด
เรื่องที่ติดจริงๆแล้วอ่ะเวลาดูอ่ะเราอาจจะพอเราเริ่มอินไปกับตัวละครเราก็จะรู้นิสัยตัวละครหรือเราจะอินกับสถานการณ์
อ๋อที่เล่าอ่ะ
อันเนี้ยที่ติด มันจะรู้สึกว่าเอ๊ะสถานการณ์แบบนี้ทำไมอารมณ์มันแปรปรวนบ้างจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละครเดียวสามตัวละครหลักที่อยู่หรือสี่ตัวละครอารมณ์ดูค่อนข้างแปรปรวนว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวดีหรืออะไรเออใช่อย่างนั้นอ่ะ
เดี๋ยวจะกลัวเดี๋ยวจะไม่กลัว บทหนึ่งกลัวจนวิ่งหนีสุดขีดแต่บทหนึ่งอยากจะเดินเข้าไปหา
เออ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันเลยทำให้ดูคือถ้าเกิดถ่ายในฉากนั้นซีนนั้นอ่ะมันอาจจะการแสดงที่ดีสำหรับฉากนั้นแต่พอมาต่อกันเอ้ยบุคคลนี้มันดูอารมณ์ไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า continue
continue อารมณ์
continue มันกระโดด
อืมใช่
continue มันกระโดดนิดๆแต่กลายเป็นว่าองค์รวมทั้งหมดอ่ะมันยังโอเคอยู่
มันยังโอเคอยู่
มันก็เลยอุ้มหนังไปได้
ยังอุ้มหนังไปได้
มันมีขัดใจบ้างแหละแน่นอนเลยตรงที่ว่าเฮ้ยซีนนี้มึงยังกลัวอยู่เลยอีกซีนนึงมาเดินเข้าไปหาเฉยเลย
อืม เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเราดูเอาตกลงมึงจะกลัวหรือไม่กลัวกันแน่ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ก็คือพูดง่ายๆไดร็อกแทบทุกตัวละครอ่ะเป็นอย่างนี้อยู่พอสมควรกับอีกนิดนึงอาจจะอันนี้ฝากไปถึงใครใครดูนะผมไม่แน่ใจนะผมดูเห็นคนเนี้ยคือซับอ่ะตอนแรกตัวเอกเป็นพี่ชาย
อ๋อ
เออแล้วพอมาตอนนั้นนั่นคือน้องสาวแล้วพอมาตอนหลังกลายเป็นนั่นคือพี่สาวก็เลยงงๆนิดนึงอ่า
ไอ้คนที่จะมาตามคนที่หายเข้าไปในลิฟต์เนี่ย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อที่บอกว่าตอนแรกเป็นน้องสาวแต่พอมาตอนหลังบอกว่าในซับกลายมาเป็นพี่สาว
อืม พี่สาวอืม
แสดงว่าเป็นซีนที่ผมหลับแน่ๆเลย
อ่า
<laughs> ยอมรับ
ช่วงแรก
ช่วงแรกนี่แต่ละคนสภาพนี้จริงๆนะอีกแล้วเตรียมตัวมาหลับเลยนะเนี่ยเพราะหนังนะดูเอ๊ะตรงนี้จะรอดไม่รอดนะ
อืม อืม อืม
ด้วยสุขด้วยวันนี้ หนักทั้งวันนี้ไปทั้งโรงพยาบาลไปทั้งนู่นนี่นั่น
จังหวะอืม อืม
เหนื่อยมาทั้งวันถ้าหนังไม่รอดนี่ไปแน่ก็ไปจริงแต่ไปแวบเดียวแวบแรกที่มันปู
เนี่ย อ่า อ่า
จนแอดไก่ต้องสะกิด
<laughs> อ่าโอเค
<laughs> แต่พอหลุดจากช่วงนั้นได้พอหนังมันสตาร์ท
อืมโอเคนะเอาเรื่องโอเคโอเคใช้ได้ครับก็
เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลย ก็ถือว่าดูได้เลยสำหรับใครที่ชอบ
ใช่ครับฝากไว้เช่นเดิมนะครับใครที่กดไลค์กด Subscribe อยู่แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับเมื่อวานจริงงานคนเยอะเมื่อวานมีคนมาทักด้วยตามช่องพี่อยู่นะอะไรเงี้ยอ๋อก็ขอบคุณมากนะครับผม
ไอ้ยะ
ก็ทักทายคอมเมนต์มาบ้าง
จะดังแล้วเว้ย
<laughs> ทักทายคอมเมนต์มาได้
ดังแล้วผมรับรองไม่ลืมใครสักคนแน่นอนนะ <laughs> โอเค
<laughs> อ่า ก็ นะครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็มีใครคอมเมนต์มาจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย
ครับ
แล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามและเห็นมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้นิดนึงถ้าดูแล้วชอบอยากให้เราดูหนังแล้วมาพูดมารีวิวก็แจ้งกันเพราะว่าจริงๆเมื่อวานก็มีคอมเมนต์มาย้อนกลับไปคลิปเก่าเลยบอกไปดูหนัง Club Zero แบบเป็นหนังที่ผมชอบไง
อืม
เขาคอมเมนต์มาเขาบอกอยากให้ดูหนังแนวนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าหนังจริงๆหนังดังหนังใหญ่มีคนเขารีวิวเยอะ
อาทิตย์หน้าครับเตรียมตัวได้เลยครับ
อาทิตย์หน้า เต็มเต็มเลยครับเต็มเต็มเลยครับหนังอาร์ตหนังเฮานี่เต็มเลยครับ
เต็มคาราเบลเลยอาทิตย์หน้ามาทั้งนั้นเลยทั้งหนังทางโซนยุโรปไอ้หนังทางโซนยุโรปที่มาแบบ
อืม
art เลยอย่าง
อืม
เดี๋ยวค่อยอ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาว่าอาทิตย์หน้าเต็มทั้งฝั่งญี่ปุ่นทั้งฝั่งยุโรปมาเต็มเลย
อืม ใช่ ใช่ครับผมอ่ะก็ว่ากันนะครับสำหรับครั้งนี้รอบนี้ก็คง
โอเค ยังไงก็ติดตามกันแล้วกันรับรองได้ดูแน่
ลากันไปเพียง โอเคครับงั้นก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคครับ
โอเค ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลิฟต์ซ่อนผี Elevator Game สัมผัสความสยองขั้นสูงสุด 18 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Bye. I love you.